สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส้มเช้งเปิดใจสัมพันธ์เกินเพื่อนโหน่งอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชมนั่นก็คือส้มเช้งสามช่าหรือบุญญาวัลย์ พงษ์สุวรรณปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นนักแสดงตลกหญิงชาวไทยโดยเป็นน้องสาวของเท่งเถิดเทิงได้รับฉายาว่าตลกสวยมีบทเด่นจากการเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์บริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนทั้งนี้ก่อนหน้านี้สาวส้มเช้งได้ให้สัมภาษณ์อย่างเปิดใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมวงการตลกที่สนิทสนมจนใครหลายคนสงสัยในความสัมพันธ์อย่างโหน่ง ชะชะช่าโดยสาวส้มเช้งเมื่อถูกถามว่าเป็นอะไรกันเธอตอบทันทีว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเลยแต่กับโหน่งมันเกินคำว่าพี่น้องเกินคำว่าเพื่อนพี่น้องกอดหอมกับโหน่งไม่มีความรู้สึกอะไรเลยคนบอกเล่นอะไรใกล้ชิดกันขนาดนี้จริงๆสนิทกับโหน่งตั้งแต่ก่อนเข้าวงการอยู่แล้วย้อนไปมีเรื่องเมาส์โหน่งเคยไปจีบน้องสาวคนเล็กเมื่อก่อนโหน่งเต้นคาบาเร่ไปเจอน้องสาวส้มร้องเพลงสวนอาหารจะไปจีบน้องเราเข้าวงการก็ยังแซวเล่นทั้งโหน่งทั้งนุ้ยแต่สนิทโหน่งมากกว่าสนิทตั้งแต่นั้นมายังบอกเกือบเป็นน้องเขยแล้วส่วนกับภรรยาโหน่งไม่มีปัญหาเลยยังปรึกษาหารือกันด้วยเวลามันสองคนงอนกันคำว่านกจะมาหึงไม่มีหรอกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ